สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชา การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การดูแลรักษาพืช ลำดับแรกนะคะ ให้เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์การเรียน ได้แก่ ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัด หลังจากนั้นให้เด็กๆนำสมุดมา Open your notebook ค่ะ ถ้าเด็กๆเปิดสมุดแล้วให้เด็กๆเขียนวันที่ได้เลยนะคะ วัน เดือน ปีพศ หลังจากนั้นให้เด็กๆเขียนครั้งที่ให้เป็นปัจจุบัน เมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้ว เด็กๆเขียน topic ได้เลยค่ะ เด็กๆคะเรามา spell topic พร้อมๆกันค่ะ T O P I C topic หลังจากที่เด็กๆเขียน topic เสร็จแล้ว อย่าลืม underline two line นะคะ และหลังจากนั้นให้เด็กๆ draw heart เว้นสองช่อง วันนี้ topic ของเราก็คือ การดูแลรักษาพืชค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนแล้วอย่าลืม underline one line ด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เขียน topic เสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้เด็กๆ close your notebook ได้เลยค่ะ ให้เด็กๆปิดสมุดและตั้งใจเรียนกับ teacher นะคะสำหรับวันนี้ topic ของเราที่เราจะเรียนก็คือ การดูแลรักษาพืชค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในหัวข้อถัดไป เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับความสำคัญของงานเกษตรนั่นเองค่ะเด็กๆ งานเกษตรก็คือการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเอง เป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัว ทำให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในการทำงานเกษตร และผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารเคมีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเป็นการรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ งานเกษตรมีความสำคัญมากๆเลย ดังนั้นเด็กๆ อย่าลืมจำไว้เลยนะคะ ในการทำงานเกษตรต่างๆ เด็กๆ จะต้องรู้จักการดูแลรักษาพืชก่อนนะคะ ว่าพืชแต่ละชนิดมีวิธีการดูแลและมีอุปกรณ์ในการดูแลอย่างไร ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาพืชกันค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชนะคะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีเป็นประจำ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี จนถึงเวลาที่ผลผลิต ดังนั้นนะคะวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชกันค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ หนึ่ง. ปุ๋ย ปุ๋ยใช้ในการใส่ลงดินเพื่อเป็นอาหารสำหรับพืชนั่นเองค่ะ สอง. บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้าในกระบะ กระถาง ภาชนะสำเร็จรูป และแปลงปลูกขนาดเล็กค่ะ สาม. สายยาง ใช้รดน้ำหรือพืชหรือต้นไม้ที่โตแล้วในแปลงปลูกขนาดใหญ่ หรือในสวนนั่นเองค่ะเด็กๆ สี่. ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกต้นไม้ ใช้ขุดย้ายต้นกล้า และตักปุ๋ยใส่ต้นพืชค่ะ ห้า. ส้อมพรวน ใช้พรวนดินทำให้ดินร่วนซุย ซึ่งช่วยกำจัดหญ้าไปด้วยในขณะพรวนดินค่ะ หก. เสียม ใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืชและพรวนดินรอบๆต้นพืชค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลรักษาพืชต่างๆแล้ว ต่อไปนะคะเด็กๆ ทีเชอร์จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการดูแลรักษาพืช โดยได้แก่ หนึ่ง. การรดน้ำ น้ำมีประโยชน์ในการสร้างอาหาร ช่วยลำเลียงอาหาร และทำให้ต้นพืชหรือต้นไม้ชุ่มชื้น การรดน้ำต้นไม้ควรทำทุกวัน โดยรดในปริมาณที่พอเหมาะและเหมาะสมกับพืชนั่นเองค่ะ ในการรดน้ำเด็กๆสามารถใช้บัวรดน้ำหรือว่าสายยางก็ได้นะคะ แต่เด็กๆต้องดูก่อนนะว่าอันไหนควรที่จะใช้อะไร เด็กๆควรที่จะใช้ให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ การดูแลรักษาพืชในข้อที่สอง คือการถอนและเก็บวัชพืช วัชพืชได้แก่ หญ้าชนิดต่างๆ โดยหญ้าจะแย่งน้ำและอาหารจากต้นพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตช้า หรือไม่เจริญเติบโตได้เลยนะคะเด็กๆ จึงควรถอนและเก็บหญ้าเป็นประจำ โดยใช้มือที่ถนัดถอนหญ้าบริเวณโคนต้นขึ้นมาทั้งราก แล้วเก็บไปทิ้งหรือนำไปทำปุ๋ยหมักต่อไปได้นะคะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชในข้อที่สาม สาม คือการพรวนดิน การพรวนดินทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ช่วยให้รากพืชมีอากาศหายใจ น้ำและปุ๋ยจึงจะถูกลำเลียงไปถึงต้นพืชหรือต้นไม้ได้สะดวก และช่วยกำจัดวัชพืช การพรวนดินทำได้โดยใช้มือที่เด็กๆถนัดเพียงมือเดียวเท่านั้น จับด้ามส้อมพรวน แล้วพรวนดินรอบกระถางหรือแปลงปลูก ส่วนเสียมที่มีด้ามยาวต้องใช้สองมือช่วยกันจับด้ามเสียม ทั้งด้านบนและด้านล่างไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วใช้ปลายเสียมทิ่มลงดินเพื่อเป็นการพรวนดินนั่นเองค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาพืชในข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่นั่นเองค่ะ คือการใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยเป็นการให้อาหารแก่ต้นพืช โดยใช้ช้อนปลูก ตักปุ๋ยโรยไปทั่วๆในกระถางหรือว่าแปลงปลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยจะต้องโรยในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ โดยเฉพาะเราจะต้องดูชนิดของพืชด้วย แล้วใช้ส้อมพรวน พรวนดินกลบปุ๋ยอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเด็กๆสามารถรดน้ำได้เพื่อให้ปุ๋ยละลายนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาพืชทั้งหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ โดยในการทำแบบฝึกหัดนั้นเด็กๆจะต้องมีอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ได้แก่ สมุด ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดค่ะ ลำดับแรกให้เด็กๆนะคะ Open your notebook ค่ะ ให้เด็กๆเปิดสมุดเตรียมที่จะทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆลอกโจทย์เลยนะคะ โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ จงยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชมาสามชนิด หลังจากที่เด็กๆลอกโจทย์เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียน number one number two แล้วก็ number three ได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ หลัง number one number two แล้วก็ number three ต้องมีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ต้องมี draw heart ด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืม underline one line ปิดด้วยนะคะ และตรวจสอบความเรียบร้อย เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ teacher บอกว่าเด็กๆทุกคนต้องตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าเด็กๆลืม underline one line ด้วยหรือเปล่า ถ้าเด็กๆตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายส่ง teacher ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้เด็กๆทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ